สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนการเขียนตามจินตนาการนะครับ เขียนตามจินตนาการ มนุษย์เรานี่นะครับ ทุกคนต่างคนก็ต่างมีความคิด มีแนวคิดนะครับ จินตนาการก็คือ ความคิดที่ อยากจะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของจินตนาการก็ออกมาจาก จิตใจนี่แหละนะครับ ทีนี้จินตนาการของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป วิธีการเขียน จากจินตนาการของตัวเองก็ หลากหลายวิธีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับการเขียนตามจินตนาการนะครับ ซึ่งการเขียนตามจินตนาการนั้น จัดอยู่ในสาระที่สองนะครับ ในบรรดาห้าสาระ ของภาษาไทยนะครับ สาระที่หนึ่งก็คือการอ่าน สาระที่สองก็คือการเขียน นะครับ สาระที่ สามการฟังการพูด นะครับ การดู สาระที่สี่หลักการใช้ภาษานะครับ และสาระที่ห้า วรรณคดีและวรรณกรรมนะครับ ซึ่งการเขียนจำตามจินตนาการชื่อก็บอกว่าการเขียนนะครับ ก็อยู่ในสาระที่สองนะครับ สาระที่สองมาตรฐานททหาร สองจุดหนึ่ง นะครับ ใช้กระบวนการเขียนเขียนสื่อสาร ครับ เขียนเรียงความ เขียนย่อความ เขียนเรื่องราวในรูปแบบต่างๆ เขียนรายงานนี่ครับ รายงานข้อมูล สารสนเทศ เขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าอย่างมีประสิทธิภาพ เหล่านี้ครับอยู่ใน สาระการเขียนนะครับ ซึ่งตรงกับตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของภาษาไทยนะครับระดับม.ปลายข้อที่หนึ่งครับ เขียนสื่อสารในรูปแบบต่างๆได้ตรงตามวัตถุประสงค์โดยใช้ภาษาเรียบเรียงถูกต้อง มีข้อมูลสาระสำคัญชัดเจน และก็ ตัวชี้วัดที่ห้านะครับ ประเมินงานเขียนของผู้อื่น แล้วนำมาพัฒนางานเขียนของตัวเองนะครับ นี่คือ เรื่องของ หลักสูตรนะครับ เกี่ยวกับหลักสูตรว่าเราจะเรียนเรื่องนี้เพื่อ มี ตัวชี้วัดอะไรบ้างนะครับ คราวนี้ครับ จินตนาการ นะครับ จินตนาการเมื่อสักครู่ครูก็ได้พูดไปแล้วว่าจินตนาการหมายถึงอะไรคร่าวๆนะครับ คราวนี้จินตนาการในความหมายนะครับ หมายถึง การใช้ความนึกคิดอย่างสร้างสรรค์ เขียนตามจินตนาการ ก็จึงหมายถึงการสร้างสรรค์จินตนาการความคิดออกมาเป็นถ้อยคำ เป็นภาษาที่สละสลวยนะครับ ทำให้ผู้อ่านเกิดความเพลิดเพลิน เกิดสติปัญญาครับ นะครับ ความนึกคิดของผู้เขียนนะครับ ออกมาทางลักษณะต้องเป็นลักษณะสร้างสรรค์นะครับ มาเป็นถ้อยคำนะครับ หลักการเขียนตามจินตนาการมีอะไรบ้างครับ การเขียนตามจินตนาการนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ควร ควรเขียนเรื่องโดยจินตนาการจากเรื่องที่ใกล้ตัวและสามารถเป็นได้ เรื่องที่ใกล้ตัวเองนะครับ ของผู้เขียนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ เกิดขึ้นได้จริง นะควรจะเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้จริง ไม่ใช่เพ้อฝัน เป็นไปไม่ได้อย่างนี้นะครับ สองครับ เขียนถึงจินตนาการหรือความฝันที่ต้องการและหนทางที่จะทำฝันนั้น ให้เป็นความจริงนะครับ สาม เขียนเรื่อง จินตนาการที่ไม่อาจเป็นจริงก็ได้ หากใช้วิธีการเขียนที่เหมาะสม นะครับ สี่ อ่าน งานเขียนหลายๆชนิดแล้วทดลองเขียนตามโดยอาจตั้งชื่อ ตั้งชื่อใหม่ตามแนวคิดของตนเองหรือทดลองเปลี่ยน ตอนจบ หลักการนะครับ คราวนี้ครับ อันที่ห้าครับอาจทดลองกำหนดสถานการณ์ขึ้นและแต่งเรื่องต่อ กำหนดสถานการณ์ขึ้นแล้วก็แต่งเรื่องต่อจากสถานการณ์ที่เรากำหนดนั้นนะครับก็เป็นการเขียนตามจินตนาการด้วยเช่นกันนะครับ หก ใช้ภาษาให้รัดกุมเข้าใจง่าย ให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจได้ง่ายนะครับเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ ติดตาม อ่านในเรื่องนั้นจนจบนะครับบางครั้งต้องอาศัยการฝึกฝนบ่อยๆการทำบ่อยๆนะครับปฏิบัติลงมือบ่อยๆนะครับก็จะเกิดความชำนาญนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะส่งเสริมจินตนาการนะครับ ทุกคนมีความความคิดนะครับมีความคิดมีความนึกคิดของตัวเอง เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดจินตนาการนะครับจินตนาการที่ดีย่อมต้องอาศัยประสบการณ์เป็นพื้นฐานนะ ผู้ที่จะเขียนจะต้องมีประสบการณ์นะครับ มี ความรู้ในเรื่องนั้นนะครับ ได้รับการ ได้รับการฝึกฝนบ่อยๆนะครับเพื่อให้เกิดประสบการณ์ สามารถนำมาเชื่อมโยงกับงานเขียนของตนเองได้ซึ่งประสบการณ์ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือ ประสบการณ์ทางตรง และประสบการณ์ทางอ้อม บางครั้งก็ได้ประสบ กับตัวเองเลยบางครั้งก็ ไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ได้รับโดยตรงนะครับไม่ได้รับประสบการณ์นั้นโดยตรงก็เรียกว่าประสบการณ์ทางอ้อมนะครับ ประสบการณ์ทางตรงคืออะไรนะครับ ก็คือการที่นักเรียนได้มีส่วนร่วมต่างๆในสถานการณ์ต่างๆ จะได้พบได้เห็นได้สัมผัสด้วยตนเอง อันนี้เรียกว่าประสบการณ์ทางตรง ประสบการณ์ทางอ้อมก็คือประสบการณ์ที่นักเรียนได้ทางอ้อมอย่างเช่น การอ่านหนังสือ การฟังบรรยาย การฟังฟังปาฐกถาในฟังฟังฟังนะครับ แล้วก็ได้รับเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็เกิดเกิดเอ่อเกิดจินตนาการขึ้นในตัวเองเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เรียกว่าประสบการณ์ทางอ้อมครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญในการเวลาที่ในการเขียนนะครับ ตามจินตนาการเวลาที่เราจะเขียนนะครับ เราจะต้องใช้โวหารต่างๆนะครับ โวหารต่างๆในการเขียนนะครับ ซึ่งโวหารเราก็อาจจะเวลาเราเขียนก็อาจจะใช้หลายๆโวหารประกอบกันก็ได้นะครับ เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความเข้าใจนะครับ และก็ผู้อ่านสนใจ ซึ่งโวหารนั้นมีอะไรบ้างครับ ในการใช้โวหารเนี่ยนะครับ ก็มีอยู่ห้าประเภทประเภทนะครับ ประเภทแรกครับเรียกว่าบรรยายโวหาร บรรยายโวหารคือการเล่าเรื่องตามที่รู้ที่เห็นนะครับ อธิบายรายละเอียดต่างๆ บอกให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไร ใส่ความรู้สึกลงไปบ้างก็ได้นะครับ บรรยายโวหารนี้นะครับ ก็บรรยายก็คืออธิบายรายละเอียดนะครับ อธิบายรายละเอียดให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเข้าใจโดยละเอียดนะครับ ก็เรียกว่าบรรยายโวหาร อันที่สองครับ พรรณนาโวหารคำว่าพรรณนานะครับ ก็คือการชี้แจงรายละเอียดมุ่งสร้างภาพให้เกิดขึ้นในใจ ผู้เขียนใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปเพื่อสร้างความซาบซึ้งความสะเทือนใจแก่ผู้อ่าน พรรณนาโวหารนิยมใช้ในการเล่าเรื่องความงดงามความรักความโกรธนะครับ เมื่อเล่าเรื่องลงไปเมื่อผู้อ่านนะครับ หรือผู้ฟังนะในที่นี้ในการเขียนนะก็จะเป็นผู้อ่านนะครับ ผู้อ่านฟังแล้วนะเกิดภาพขึ้นมา อ่านอย่างละเอียดแล้วเกิดภาพเห็นมองเห็นภาพชัดเจนนะครับ เห็นว่าเขามีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับเรียกว่าการใช้พรรณนาโวหาร การใช้พรรณนาโวหารต่างจากบรรยายนะครับ บรรยายเนี่ยให้เห็นให้เห็นภาพโดยละเอียด แต่พรรณนาเกิดเกิดภาพเกิดภาพของเรื่องนั้นนะครับ เกิดภาพเกิดความซาบซึ้งเกิดความสะเทือนใจนะครับ เกิดความโกรธความรักเนี่ยให้เห็นเห็นชัดเจนนะครับ ก็เรียกว่าพรรณนาโวหารครับ อันที่สามครับเทศนาโวหาร คำว่าเทศนานะครับก็คือ การใช้วิธีการเขียนโดยมีจุดมุ่งหมายชี้หรือแนะ กับการเขียนโวหารชนิดนี้ผู้เขียนต้องเป็นผู้มีความรู้มีวิธีการใช้ศิลปะ เขียนเร้าอารมณ์ผู้อ่านให้เข้าใจนะครับเทศนาก็คือออกไปในลักษณะการ อบรมการสั่งสอนนะครับ โดยมีวิธีการมีกลวิธีมีศิลปะ นะครับใช้ศิลปะ เพื่อให้ผู้อ่าน เกิดอารมณ์ นะครับคล้อยตาม ต่อไปครับโวหารที่สี่ครับสาธกโวหารครับ ถ้าพูดถึงสาธกให้นึกถึงการยกตัวอย่างนะครับ สาธกโวหารก็คือการยกเรื่องราวทั้งเรื่อง เพื่อสนับสนุนเรื่องที่กล่าวมาแล้วให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นโวหารประเภทนี้มักแทรกอยู่ในเทศนาโวหาร อธิบายไปแล้วอธิบายไป แล้วก็ เพื่อให้ผู้อ่านนั้นเกิดความเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นก็ยกตัวอย่างขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีการยกตัวอย่างขึ้นมาครับ นั่นแหละใช้โวหารประเภทสาธกโวหารครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ โวหารที่ห้าครับ อุปมาโวหาร คือสำนวนการเปรียบเทียบเพื่อประกอบเนื้อความให้เด่นชัด อาจยกเอาอุปมามาเปรียบเทียบโดยเอาการนำเอาสิ่งที่ผู้อ่านเคยเห็นเคยรู้ นะครับมาเปรียบเทียบทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอุปมาถ้าพูดถึงอุปมาให้นึกถึงการ ของสองสิ่งเอามาเปรียบกันครับ เอามาเปรียบกัน ถ้า ถ้อยคำหรือสำนวนที่ใช้เป็นลักษณะการเปรียบเป็นลักษณะการเปรียบนะครับ ก็คือใช้โวหารชนิด อุปมาโวหารครับ ห้าชนิดครับ ในการใช้โวหารนะครับฉะนั้นจำให้ดีนะครับมีบรรยายโวหาร นะครับพรรณนาโวหารเทศนาโวหารสาธกโวหาร นะครับ และก็อุปมาโวหาร ห้าชนิดนะครับ จำแนกให้ให้ได้นะครับ สรุปสาระการเขียนนะครับตามจินตนาการ การเขียนตามจินตนาการก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของผู้เขียนออกไป นะครับของผู้เขียนนะครับ ออกมาเป็นเรื่องราวการเขียนตามจินตนาการ เป็นการเขียนลักษณะสร้างสรรค์นะครับสร้างสรรค์มีข้อควรคำนึงถึงอย่างกว้างๆครับความสำคัญอยู่ที่การอ่านและฝึกฝนการเขียนเป็นประจำรวมทั้งรู้จักใช้โวหารการเขียนแบบต่างๆเพื่อสื่อเรื่องราวเช่น บรรยายโวหารพรรณนาโวหารสาธกโวหาร นะครับ ให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่คือ การ เขียนตามจินตนาการนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ สำหรับเรื่องการเขียนตามจินตนาการก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากนะครับ ฝากลูกๆนะครับฝากทุกคนนะครับ ให้ฝึกบ่อยๆนะครับ ฝึกบ่อยๆ เขียนบ่อยๆนะครับ เราก็จะเกิดทักษะในการเขียนนะครับ ก็การเขียนตามจินตนาการก็มีเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ